พูดถึงชื่อ BlackBerry ภาพแรกที่ลอยขึ้นมาในหัวคืออะไรครับ ผมว่าหลายคนน่าจะนึกถึงโทรศัพท์มือถือที่มีคีย์บอร์ดเท่ๆ ใช่ไหมครับ แต่ถ้าภาพจำของเรายังเป็นแบบนั้นอยู่นะครับ บอกเลยว่าเราอาจจะพลาดเรื่องราวการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ไปแล้ว วันนี้เราจะมาดูกันครับว่า BlackBerry ที่แท้จริงในวันนี้เนี่ยเขาคือใครกันแน่ ลองถามตัวเองดูเล่นๆนะครับ ครั้งสุดท้ายที่เราได้ยินหรือนึกถึงแบรนด์นี้เนี่ยมันเมื่อไหร่กัน สำหรับคนส่วนใหญ่ภาพมันคงหยุดอยู่ที่มือถือรุ่นฮิตเมื่อ 10 กว่าปีก่อนนู้นเลย ซึ่งถ้าพูดในวงการเทคโนโลยีนะ โอ้โห นั่นมันเหมือนคนละยุคสมัยไปแล้วล่ะครับ โอเค ภาพจำเก่าๆ พวกนั้นนะครับ ลบทิ้งไปได้เลย เพราะมันไม่ใช่อีกต่อไปแล้ว นี่คือ BlackBerry โฉมใหม่แบบพลิกฝ่ามือเลย ที่ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับมือถืออีกต่อไป แต่เป็นบริษัทที่กำลังเดิมพันครั้งใหญ่ ในสนามรบใหม่ที่ต่างออกไปโดยสิ้นเชิง ครับ และนี่แหละครับ คือการพลิกโฉมครั้งใหญ่ของ BlackBerry จากโลกของโทรศัพท์มือถือก้าวไปสู่การเป็นผู้สร้างซอฟต์แวร์พื้นฐานที่สำคัญมาก คือเขาเปลี่ยนจากบริษัทฮาร์ดแวร์ มาเป็นบริษัทที่ทำเรื่องซอฟต์แวร์กับบริการด้านความปลอดภัยอัจฉริยะเต็มตัวเลยครับ กลุ่มลูกค้าหลักๆ ก็คือองค์กร รัฐบาล และที่พีคสุดๆ เลยนะ คืออุตสาหกรรมยานยนต์ ใช่แล้วค่ะ อ่านไม่ผิดหรอก วงการรถยนต์นี่แหละ ลืมเรื่องโทรศัพท์ไปก่อนได้เลย แล้วคำถามคือเงินมาจากไหนล่ะ ถ้าเรามาดูที่โครงสร้างรายได้ล่าสุดเนี่ย โอ้โห ชัดเลยครับ รายได้หลักๆ มาจาก 2 ก้อนใหญ่ที่สูสีกันมาก คือส่วนของ Secure Communications กับส่วนที่น่าสนใจสุดๆ ก็คือ IoT ซึ่งก็คือเจ้าซอฟต์แวร์ QNX ในรถยนต์นั่นเอง ส่วนรายได้อื่นๆ จาก License นี่เล็กนิดเดียว เห็นไหมครับ นี่แหละคือหลักฐานชั้นดีของการเปลี่ยนแปลง เอาละครับ และไอ้เจ้าธุรกิจยานยนต์นี่แหละ คือเครื่องยนต์แห่งการเติบโตของจริงเลย มันเป็นจุดที่ทำให้ฝั่งกระทิง หรือว่าฝั่งที่มองบวกกับบริษัทเนี่ย ตื่นเต้นกันมากๆ เรามาดูกันดีกว่าว่าทำไมเขาถึงมองว่าอนาคตของ BlackBerry สดใส ดูตัวเลขนี้สิครับ 255 ล้าน นี่คือจำนวนรถยนต์บนท้องถนนทั่วโลกนะครับ ที่มีซอฟต์แวร์ QNX ของ BlackBerry ทำงานอยู่ข้างใน เป็นเหมือนสมองกลเลย คือมันเป็นตัวเลขที่มหาศาลมาก แสดงให้เห็นเลยว่าเขาครองตลาดนี้อยู่จริง ๆ แล้วไม่ใช่รถอะไรก็ได้นะครับ แต่เป็นแบรนด์ระดับท็อปของโลกทั้งนั้นที่เชื่อใจใช้ QNX ไม่ว่าจะเป็น BMW Honda Mercedes-Benz Toyota Volkswagen Volvo คือรายชื่อแบบนี้มันบอกอะไรได้บางอย่างเลยครับ มันบอกว่า QNX เนี่ยไม่ใช่แค่ทางเลือกแล้ว แต่กลายเป็นมาตรฐานของวงการไปเรียบร้อย แล้วที่มันไปไกลกว่านั้นอีกก็คือ การที่เขาไปจับมือกับพาร์ทเนอร์อย่าง NVIDIA ซึ่งเป็นเจ้าพ่อด้านชิป AI อยู่แล้ว การร่วมมือกันครั้งนี้มันไม่ใช่แค่ทำให้ซอฟต์แวร์ดีขึ้นเฉยๆนะครับ แต่มันคือการเอาตัวเองไปวางไว้ตรงใจกลาง ของการปฏิวัติวงการรถยนต์ไร้คนขับเลย ซึ่งเนี่ยแหละคืออนาคตของจริง ฟังดูดีใช่ไหมครับ แต่เรื่องราวมันมีสองด้านเสมอ อนาคตที่ดูสวยหรูเนี่ย มันก็มาพร้อมกับราคาที่ต้องจ่าย และความเสี่ยงที่สูงลิ่วเหมือนกัน ทีนี้เราลองมาสลับฝั่ง มาฟังเหตุผลของฝั่งหมี หรือฝั่งที่มองว่ามันน่าเป็นห่วงกันบ้าง จุดแรกเลยที่ทำให้หลายคนต้องขมวดคิ้วก็คือตัวเลขนี้ครับ 240.2 นี่คือค่า PE ratio ของบริษัทครับ ถามว่ามันสูงไหม ตอบเลยว่าสูงมาก คือมันแปลง่าย ๆ ว่า ราคาหุ้นตอนนี้เนี่ยมันแพงมากๆ เมื่อเทียบกับกำไรที่บริษัททำได้จริง ๆ ไอ้เจ้าค่า PE ratio ที่สูงปรี๊ดขนาดนี้เนี่ย มันบอกเราว่านักลงทุนกำลังคาดหวังแบบสุดๆ เลยนะ ว่าในอนาคตเนี่ยกำไรของบริษัทจะต้องโตแบบก้าวกระโดดให้ได้ ซึ่งมันก็เหมือนกับการแบกความคาดหวังที่หนักอึ้งเอาไว้เลยครับ แต่ความเสี่ยงมันไม่ได้มีแค่เรื่องราคาที่แพงนะครับ พอเราไปชั่งน้ำหนักความเสี่ยงทางการเงินด้านอื่น ๆ ไปเจาะลึกตัวเลขกันอีกหน่อย ก็จะเจอสัญญาณเตือนอีกหลายจุดเลยที่น่ากังวลไม่แพ้กัน อ่ะ ลองดูตารางนี้นะครับ สรุปปัจจัยลบทางการเงินที่สำคัญสำคัญไว้เลย อย่างแรกเลย การเติบโตของรายได้เมื่อเทียบกับปีก่อนติดลบครับ นี่เป็นเรื่องที่น่ากังวลนะ ต่อมานักวิเคราะห์สี่เจ้า ปรับลดคาดการณ์กำไรลงหมดเลย ไม่มีใครปรับขึ้นเลยสักคน แล้วก็ยังมีเรื่องหนี้สินที่อยู่ในระดับปานกลาง ซึ่งอาจจะทำให้ไม่คล่องตัวในเวลาที่เศรษฐกิจไม่ดี และสุดท้ายไม่มีการจ่ายเงินปันผล ทั้งหมดนี้มันคือสัญญาณสีแดงที่กระพริบอยู่เหมือนกัน มันก็เลยมาถึงบทสรุปของความเสี่ยงในภาพรวมครับ ที่บอกว่าการประเมินมูลค่าที่สูง สร้างแรงกดดันให้ต้องสร้างการเติบโตที่ยอดเยี่ยม เสี่ยงต่อการปรับฐานราคาหุ้นครั้งใหญ่ หากผลประกอบการน่าผิดหวัง พูดง่ายๆ คือราคาหุ้นตอนนี้มันตั้งอยู่บนความคาดหวังล้วนๆเลยครับ ถ้าทำไม่ได้อย่างที่หวัง ก็มีโอกาสเจ็บหนักได้ พอมาถึงตรงนี้มันเลยเกิดประเด็นที่น่าสนใจมากๆเลยครับ นั่นคือนักวิเคราะห์เสียงแตกครับ มันมีสัญญาณที่ขัดแย้งกันอย่างชัดเจนในตลาด ถ้าเราไปดูฝั่งนักวิเคราะห์จาก Wall Street นะครับ ส่วนใหญ่เลยไม่ว่าจะเป็น Raymond James, Baird, Canaccord, RBC ทุกเจ้าให้คำแนะนำแค่ถือหรือ hold ซึ่งมันสะท้อนความไม่แน่ใจแบบเต็มๆเลย คือเหมือนกับว่า ก็เห็นนะว่ามีดี แต่ยังไม่กล้าเชียร์ให้ซื้อแบบสุดตัว แต่ที่มันย้อนแย้งสุดๆ เลยก็คือ ในขณะที่นักวิเคราะห์บอกให้รอดูก่อน สัญญาณทางเทคนิคที่วัดจากโมเมนตัมของตลาดกลับตะโกนออกมาดัง ๆ เลยว่า strong buy หรือซื้อเต็มกำลังไปเลย โอ้โห นี่แหละครับ คือความขัดแย้งที่ทำให้นักลงทุนปวดหัวได้เลย มันก็เลยวนกลับมาที่คำถามสุดท้ายครับว่า สรุปแล้ว BlackBerry เนี่ยคือเรื่องราวการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของยักษ์ใหญ่ไฮเทคที่ราคาหุ้นมันสะท้อนความคาดหวังในอนาคตไปหมดแล้ว หรือว่ามันเป็นแค่การเดิมพันความเสี่ยงสูง ที่ยังต้องเจอกับอุปสรรคสำคัญอีกเยอะ เรื่องนี้คงต้องให้อนาคตเป็นคนตัดสินแล้วล่ะค่ะ